วัยอลวนห้าโดนลดรอบฉายไพโรจน์เผยผมล้มละลายแน่สมาคมผู้กำกับยื่นมือเข้าช่วยเหลือติดตามทั้งหมดได้ในป๊อปpagandaมาทุกเรื่องป๊อปกับ Rhythm ค่ะ ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะ ประเทศไทยได้รู้จักกับวัยอลวนค่ะ ภาพยนตร์ที่กำกับโดยคุณเปียกโปสเตอร์ นำแสดงโดยคุณเอไพโรจน์และคุณเจี๊ยบลลนาที่เป็นดาราหน้าใหม่ในยุคนั้นนะคะ เรื่องราวว่าด้วยความสัมพันธ์สุดชวนหัวของตั้มกับโอค่ะ ซึ่งตั้มเนี่ยเป็นเด็กที่ย้ายลงมาเรียนที่กรุงเทพเช่าบ้านอยู่ มีเจ้าของบ้านชื่อเมธ เมธมีลูกสาวสองคนชื่อโอกับอ้อ ตั้มชอบโอแต่ดูคุณพ่อเขาดูไม่เห็นด้วยนะตั้มเลยประกาศกร้าวกับเมธผู้เป็นพ่อของโอว่าผมจะเอาลูกสาวบ้านนี้มาทำเมียให้ได้ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นการพิสูจน์ใจพิสูจน์ตัวพิสูจน์ความสัมพันธ์ของคนสองคนจนตกล่องปล่องชิ้นแล้วก็รักกันในที่สุดค่ะวัยอลวนภาคแรกทำรายได้ไปได้ถึงแปดล้านบาทนะคะซึ่งถือว่าสูงมากๆในยุคนั้นและประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายซึ่งมันมาจากการบอกปากต่อปากของผู้ชมนั่นเองค่ะจึงมีการสร้างภาคต่อมาในปีต่อๆมานั่นคือรักอุตลุดและชื่นชุลมุนซึ่งก็ประสบความสำเร็จไม่แพ้กันค่ะข้ามกาลเวลามาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะวัยอลวนกลับมาอีกครั้งในวัยอลวนสี่ตั้มโอรีเทิร์นซึ่งคราวนี้ว่าด้วยความสัมพันธ์ของตั้มโอเมื่อผ่านไป สามสิบ ปีมีลูกสองคนคือใบตองกับหนามเตยใบตองย้ายไปเรียนที่เชียงใหม่มีแฟนชื่อวิชาญแต่ย้ายไปอยู่ด้วยกันในหอพักห้องเดียวกัน ส่วนหนามเตยเองก็เริ่มออกสาวตุ้งติ้งจนคุณแม่เข้าใจผิดว่าหนามเตยน่าจะไม่ได้ชอบผู้หญิงค่ะ วัยอลวนสี่ไม่ได้กำกับโดยคุณเปียโปสเตอร์แล้วแต่กำกับโดยคุณอ้ำฤทัยวันวงศิริสวัสดิ์นะคะผู้กำกับโฆษณาที่หาตัวจับยากมากๆในยุคนั้นนะคะแต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในแง่ของรายได้เท่าไหร่เพราะทำรายได้ไปได้แค่ ยี่สิบ ล้านบาทเท่านั้นซึ่งอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ทำให้วัยอลวนสี่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนั่นคือการฉายใกล้ๆกันกับต้มยำกุ้งที่นำแสดงโดยจ่าพนมนั่นเองค่ะข้ามกาลเวลามาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี่แหละค่ะคุณเอไพโรจน์พ่อหนุ่มตั้มของเราเนี่ย reboot วัยอลวนอีกครั้งนะคะโดยการพูดถึงความสัมพันธ์ในรุ่นหลานแล้วก็คือโตกับอ้ำอ่ะมันก็เป็นคำผวนระหว่างตั้มกับโอนะคะในชื่อวัยอลวนห้าฮอไม่เอกสระอาก่อนนะคะซึ่งแรกเริ่มเดิมทีก็จะฉายปี หกสี่ นั่นแหละแต่ด้วยวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า นะคะทำให้วัยอลวนห้าโฉมนี้ต้องมาเลื่อนฉายเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาในชื่อวัยอลวนห้าซึ่งอันนี้เป็นเลขห้าแล้วตั้มโอตัวตึงนะคะ ซึ่งปัญหามันคือมันดันฉายชนกับอวตารสอง The Way of Water นั่นเองมันก็เลยถูกลดรอบจากโปรแกรมฉายไปอย่างมีนัยยะสำคัญค่ะคุณเอ๋ก็เลยโพสต์ลงใน TikTok ของภาพยนตร์นะคะพูดถึงความรู้สึกที่ถูกลดรอบฉายและขอแรงสนับสนุนจากผู้ชมโดยมีใจความประมาณหนึ่งว่าหนังเรื่องนี้ผมตั้งใจทำมากอย่างพิถีพิถันลงทุนสูงกราบขอวิงวอนคนที่ดูช่วยคอมเมนต์หนังผมหน่อยดีเลวยังไง คิดว่าคำตัดสินของคุณทางโรงหนังเขาจะฟัง และผมก็จะยอมรับ ช่วยผมด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นผมล้มละลายแน่ และหลังจากนั้นอีกไม่นานค่ะ สมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยก็เรียนเชิญคุณเอ๋เนี่ยไปหารือกันถึงเรื่องการเพิ่มรอบฉายและการหาทางแก้ ซึ่งก็ดูเป็นการให้การสนับสนุนที่ดีและการช่วยเหลือกันที่ดีของคนในวงการหนังไทย แต่ปัญหาสำคัญของวัยอลวนห้ามันคือ การ reboot หนังไทยในยุคที่ target audience หรือว่าฐานผู้ชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์เขาไม่อินแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆว่า หลายๆคนอยากบอกให้หนังไทยเกิด หลายๆคนอยากให้สนับสนุนหนังไทย แต่ปัญหาคือหนังไทยทำหนังตอบโจทย์ผู้ชมแล้วหรือยัง และที่สำคัญคือการพลาดโอกาสอย่างน่าเสียดายที่คุณเอเคยพูดในบทสัมภาษณ์ว่าจะไม่มีวัยอลวนห้าให้ชมทาง Netflix นะคะ ซึ่งการเอาภาพยนตร์ขึ้นสตรีมมิ่งเนี่ยแหละคือโอกาสที่ดีมากๆเลย ในการขยายให้คนนั้นดูภาพยนตร์ของคุณมากขึ้นนั่นเองค่ะ ติดตามเรื่องบันเทิงเชิงวิเคราะห์ที่ทำให้คุณเห็นฉากทัศน์ของ Pop Culture ได้ชัดขึ้นกับ ป๊อปpaganda มาทุกเรื่องป๊อปทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Rhythm ค่ะ